สวัสดีครับ วันนี้ Pen1 จะมาเล่าในหัวข้อเรื่อง เรื่องฉันดีใจที่มีจุดๆซึ่งผมดีใจที่มีพ่อกับแม่ เพราะถ้าผมไม่มีพ่อกับแม่ ผมก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ ผมดีใจที่มีพ่อกับแม่ เพราะหนึ่งถ้าไม่มีพ่อกับแม่ ผมก็ยังไม่กำเนิด สองถ้าไม่มีพ่อกับแม่ ผมก็หิวตาย สามถ้าไม่มีพ่อกับแม่ ผมก็ไม่มีบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่เป็นสิ่งสำคัญ ผมก็เลยดีใจที่มีพ่อกับแม่ ไม่ใช่เด็กกำพร้า สองผมดีใจที่มี ผมดีใจที่มีอะไรอีกดีเนาะอ๋อ นึกออกแล้ว นึกไม่ออกหรอก ผมดีใจที่มีพ่อกับแม่นั่นแหละถูกแล้ว แล้วก็ผมดีใจที่มียายกับตาด้วย ยายกับตาปู่กับย่าเนี่ย ถ้าไม่มียายกับตาปู่กับย่า ก็ไม่มีพ่อกับแม่ เพราะไม่มีพ่อกับแม่ก็ไม่มีผม เพราะฉะนั้นยายกับตาปู่กับย่าก็เป็นสิ่งสำคัญ ทวดหญิงทวดชายก็เหมือนกัน ทวดหญิงทวดชาย ทวดหญิงทวดชาย อะไร อะไรก็ต้องมี ต้องมีทวดหญิงทวดชาย เพราะฉะนั้น ถ้าผมไม่มีทวดหญิงทวดชาย ก็ไม่มีพ่อกับแม่ ก็ไม่มีผม ก็ไม่มียาย ก็ไม่มีตา ก็ไม่มีปู่ ก็ไม่มีย่า เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ปู่กับตากับยายกับปู่กับย่า กับทวดหญิงทวดชายเนี่ย สิ่งสำคัญ ถ้าไม่มีผมก็จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือพ่อกับแม่ ต้องมีพ่อกับแม่ถึงจะเกิดลูก ผมดีใจที่มีแม่ เอาละครับสำหรับหัวข้อ Deposit นี้ก็น่าจะจบไปแค่นี้นะครับ บายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย